คือเขาอะจะชอบใช้คำพูดแรงๆกับเราเวลาเขาโมโหอะค่ะ
อื
อืม
ม
อืม แล้วเวลามีเรื่องทะเลาะอะไรกันเงี้ยเขาไม่จะยอมรับความจริงเท่าไหร่คือเขาจะชอบโยนความผิดมาให้เราถึงเขาจะถูกหรือจะผิดเขาก็จะโยนความผิดมาให้เราหมดเลยอะค่ะ
อืมค่ะ Club Friday
เรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก
อะไรคุยกันคะกุ๊กเรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก
ค่ะ ค่ะ
คือเขาอะจะชอบใช้คำพูดแรงๆกับเราเวลาเขาโมโหอะค่ะ
อื
อืม
ม
อืม แล้วเวลามีเรื่องทะเลาะอะไรกันเงี้ยเขาไม่จะยอมรับความจริงเท่าไหร่คือเขาจะชอบโยนความผิดมาให้เราถึงเขาจะถูกหรือจะผิดเขาก็จะโยนความผิดมาให้เราหมดเลยอะค่ะ
อืมค่ะ เป็นแฟนกันนานยังคะกุ๊ก
จะห้าปีแล้วค่ะ
แล้วเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดปะตั้งแต่แรกเลยเหรอหรือเพิ่งเป็นเมื่อไม่นานนี้
ปีแรกไม่เป็นค่ะ ปีสองปีสามก็เป็นมาเรื่อยๆแบบ
อืมอืม
มันจะแบบว่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะเป็นเป็นที่แรกก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ
อืม ค่ะแล้วเราเคยพูดกับเขาดีๆไหมคะว่าอืมแบบนี้มันไม่ดีเนอะพูดจากันแบบนี้ค่ะแล้วเขาว่าไง
เคยค่ะ เขาก็ไม่พูดแต่ว่าเหมือนรับฟังอะค่ะ แล้วทีนี้พอ
อืม
รับฟังแต่ไม่พูด
เวลา
<chuckles>
คือเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เถียงอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอถึงเวลาโมโหก็กลับไปเหมือนเดิมอีกงี้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่คำที่เขาด่าเขาว่าเราคำหยาบคายอะไรเงี้ยเราไม่เคยพูดกับเขาเลยนะคะ
อืม
แม้กระทั่งคำว่ากูมึงอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม เราก็ไม่พูดอืม
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
คือคำพูดจากคนที่เรารักเป็นคำพูดที่สามารถทำร้ายเราได้เสมอค่ะบางคนนะประโยคเหล่านี้นะคนอื่นพูดช่างเถอะแต่พอเป็นคนที่เรารักปั๊บมันจะเจ็บหนักกว่าปกติอะค่ะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
ในตอนที่ อารมณ์ดีๆเคยคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมคะว่าเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอพูดมาทำร้ายจิตใจฉันมากเหลือเกิน
เคยค่ะ เคยเคยพูดแล้วก็เคยแบบเอาเทปที่พี่อ้อยพี่ฉอดอัดอะค่ะ ก็เคยเคยเปิดให้เขาฟัง
อืม <chuckles> ค่ะ
ตอนหลังจากนั้นเขาตามมาด่าพี่
<chuckles>
<laughs> แล้ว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 เวลาเนี่ยวันที่อารมณ์อารมณ์ดีๆเขาเป็นคนใส่ใจน้องกุ๊กไหมคะเขา
ก็ไม่ถึงกับว่าไม่ถึงกับว่าใส่ใจมาก
ดูแลใจไหม
แต่ก็เหมือนระดับธรรมดาค่ะ แต่ว่าพอเวลามีเรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจัดเราเต็ม <chuckles>
หรอแล้วหลังจากอารมณ์เย็นลงมาขอโทษไหมคะ
ค่ะ ไม่ไม่มีคำขอโทษจากเขาไม่เคยมีเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าประวัติเขาคือแบบว่าเขาอยู่กับแฟนเก่าอ่ะเขาก็เคยทำร้ายร่างกาย
แต่กุ๊กไม่โดนใช่ไหม
อืม
ก็เกือบ <chuckles> แต่ยังยังไม่โดนแต่เกือบเหมือนเหมือนโดนแบบว่าผลักผลักหน้าอกเฉย
พี่อะกลัว
มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะกุ๊ก
ใช่เพราะว่าดูเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และและโดยส่วนใหญ่ค่ะเวลาจะดูว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงอะต้องดูเขาดูแลคนเก่าของเขายังไงถ้าคนเก่ายังทำร้ายร่างกายอะพี่กลัวว่าวันหนึ่งไอ้จุดเดือดของเขายิ่งอากาศร้อนๆแบบเนี้ยมันจะไปสู่ขั้นของการทำร้ายร่างกายเราบ้างหรือเปล่าอะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แต่ตอนนี้หนูออกมาแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
เอาเหรอคะเอามายังไงอะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
คือวันนั้นทะเลาะกันนะคะวันที่ทะเลาะกันเขาถึงกับว่าไล่เราออกจากบ้านเลย
และนี่คือพอเขาไล่หนูก็ออกมา
ค่ะ ออกมาเลยค่ะสองอาทิตย์แล้วค่ะ
เหรอคะ แล้วเขาตามไหมคะ?
เออ ไม่ค่ะ ก็คือหนูเป็นคนบอกเขาเอง มัน มันคือมันหลายรอบแล้วค่ะสองสาม
อืม
รอบแล้ว หนูบอกเขาเองว่า
อืม
เออ ถ้าหนูไปรอบเนี้ย หนูไม่กลับมาแล้วนะ หนูไม่กลับมาให้แบบมาลดคุณค่า มา มาว่ามาอะไรอย่างงี้อีกแล้วนะ
อืม
เพราะว่าหนูอะ
ค่ะ
<chuckles> ก็ลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไป
อาจริง
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีคุณค่าในตัวของเรา แล้วกุ๊กตอนนี้อยู่กับใครอะคะ?
อยู่กับลูกชายค่ะ ลูกชายแบบหนูกับเขาอะไม่ ไม่มีลูกด้วยกันค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็น อืม เป็นลูกติด
ใช่ค่ะ
ดีแล้วกุ๊ก ไม่รู้สิ แย่ แย่ยังไงก็ตามทีนะคะ พี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเรายังสามารถหลุดออกจากสิ่งแย่ ๆ ได้ให้นับเป็นความโชคดี มีคนเยอะมากนะคะ
ค่ะ
อยู่แล้วก็แย่ แต่หนีก็ไม่ได้ ออกมาก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แบบนั้นน่ากลัวกว่าอีก
อันนี้ถือว่ากุ๊กโชคดีแล้ว
ใช่ๆ
ใช่ค่ะอยู่ อยู่ในอารมณ์ อยู่ในอารมณ์นั้นนานค่ะ สองสาม ปีที่แบบว่า รอคอยว่าอะไรมันจะดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่ว่ามันยากเนาะ เปลี่ยนคนยากจริง ๆ อะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว สอง อาทิตย์ที่ผ่านมากุ๊กเป็นไงมั่ง?
หลัง ๆ ก็อยู่กับตัวเองอยู่ ค่ะ
<chuckles>
อืม ค่ะ ยังเสียใจมากไหมคะ?
ค่ะ เพราะว่าเรารักเขา
ค่ะ
เข้าใจ การเดินออกมาจากคนที่เรารักมันเป็นเรื่องยากเสมอแหละ
อืม ค่ะ
แต่บางคนก็รักมากแต่ก็ยากจะอยู่ด้วยจริง ๆ
ใช่ค่ะ และถ้าอยู่ต่อไปอะ
ใช่ค่ะ
มันก็บั่นทอนชีวิตของ ของเราไปเรื่อย ๆ อย่างที่กุ๊กบอกค่ะ ฉันก็ลูกมีพ่อมีแม่เนาะ ฉันก็มีศักดิ์ศรีในตัวเอง
ค่ะ
คำพูดแย่ ๆ ของเธอ มันไม่ใช่คนรักกันน่ะกุ๊ก คนรักกันไม่ทำร้ายกัน นี่คือประโยคแรกที่คุยกันใน Club Friday วันแรกเลยนะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดยัง ยังทำร้ายกันได้ แปลว่าคุณไม่รัก คุณด่าเขา
ใช่ค่ะ
แล้วแบบคุณไม่รู้เหรอว่าคำด่าเหล่านั้นทำให้เราเสียใจ เขารู้แต่ทำไมทำอะ นะ วันนี้ก็ ก็แค่เสียใจที่คนที่เรารักรักเราน้อยลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นพี่ถือเป็นความโชคดี อยู่ต่อไปทรมานกว่านี้มากพี่ว่านะ
อืมค่ะ แล้วอย่างที่บอกเนาะ
ค่ะ
จากวันที่ด่า วันหนึ่งถึงลงไม้ลงมือแล้วหนักขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พี่จะพูดเสมอแหละว่าไม่รู้แหละ
ค่ะ
พี่ไม่รู้สึกว่าเกินไป แต่จะพูดเสมอว่าวันหนึ่งมันถึงกับชีวิตได้เลยนะคะกุ๊กเนาะ
ค่ะ
คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ
ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าวันไหนเขาจะแบบพีค
ใช่ใช่ค่ะ
จุดพีคของเขาคือจุดไหนที่มันอาจเป็นชีวิตเราก็ได้ ซึ่งไม่คุ้มเลยสักนิดนึงอะ
ใช่ค่ะ
ที่เราจะแบบว่าไปรอทนอยู่จนกว่าจะถึงวันนั้นเหรอ
จริง
เราตายแล้วเป็นไงอะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วลูกเราอีกอะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นพี่
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับกุ๊กแล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
เรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก